มะม่วง ประโยชน์มากมี สรรพคุณมากมาย คุณค่าทางอาหาร มะม่วง 100 กรัม ให้พลังงานประมาณ 60 กิโลแคลอรี่ ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรต น้ำตาล ใยอาหาร ไขมัน โปรตีน วิตามิน A เบต้าแคโรทีน วิตามิน B1 B2 B3 B5 B6 B9 วิตามิน C แคลเซียม ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และสังกะสี นอกจากมีคุณค่าทางอาหารสูงแล้ว มะม่วงยังมีประโยชน์และสรรพคุณที่สามารถช่วยป้องกันและรักษาอาการต่างๆได้ดังนี้ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง มีงานวิจัยพบว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่พบในมะม่วงได้แก่ ควอเซติน ไอโซควอเซติน เอสตรากาลิน ไฟเซติน กรดแกลลิก และเมทัลแกลเลต ซึ่งสารเหล่านี้สามารถป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ มะเร็งเต้านม มะเร็งเม็ดเลือดขาว และมะเร็งต่อมลูกหมากได้ ช่วยป้องกันโรคหัวใจ มะม่วงมีวิตามิน A วิตามิน E และซีลีเนียม ที่มีส่วนช่วยป้องกันโรคหัวใจ นอกจากนี้ยังมีวิตามิน B6 ที่จะช่วยในการป้องกันโรคหัวใจ โดยช่วยลดระดับของโฮอร์โมนซิสเตอีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่จะสร้างความเสียหายให้แก่ผนังหลอดเลือด อันเป็นที่มาของโรคหัวใจนั่นเอง ควบคุมความดันโลหิต ในมะม่วงมีโพแทสเซียมและแมกนีเซียม ที่มีส่วนสำคัญต่อระบบไหลเวียนโลหิต โดยจะควบคุมระดับความดันโลหิตให้สมดุล นอกจากนี้ยังมีวิตามิน E ที่มีส่วนช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนเพศได้เป็นอย่างดีอีกด้วย บำรุงสมอง มะม่วงอุดมไปด้วยวิตามิน B6 ที่มีส่วนป้องกันและเสริมสร้างการทำงานของสมองได้เป็นอย่างดี เนื่องจากมีส่วนสำคัญต่อการทำงานของสื่อประสาทที่มีส่วนช่วยกำหนดอารมณ์และรูปแบบของการนอนหลับ นอกจากนั้นยังมีกลูตามีน ซึ่งเป็นสารที่มีส่วนช่วยให้สมองเกิดการจดจำที่ดีขึ้น ที่สำคัญยังทำให้เซลล์สมองเกิดการตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ในมะม่วงอุดมไปด้วยเพคตินและวิตามินซีที่จะช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีได้ แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ที่เป็นโรคไขมันในเลือดสูง แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทาน สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย มะม่วงอุดมไปด้วยวิตามินซีและวิตามินเอ รวมถึงมีสารแคโรทีนอยด์อีก 25 ชนิด จึงช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรง ทำให้ร่างกายสามารถต่อต้านกับสารพิษและแบคทีเรียชนิดต่างๆได้ดี ช่วยบำรุงสายตา ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตา เช่น มองไม่ชัด ปวดตา หรือตาสู้แสงไม่ได้ มะม่วงอุดมไปด้วยวิตามิน A และเบต้าแคโรทีน ที่สามารถบำรุงและรักษาสายตา ให้สามารถมองเห็นได้เป็นปกติยิ่งขึ้น ป้องกันโรคโลหิตจางในคุณแม่ตั้งครรภ์ คุณแม่ตั้งครรภ์มักจะมีอาการแพ้ท้อง ซึ่งบรรเทาได้โดยการรับประทานมะม่วงเปรี้ยว นอกจากนี้ยังมีธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญต่อคนท้อง จึงสามารถแก้ภาวะโลหิตจางในคุณแม่ตั้งครรภ์ได้ ข้อควรระวัง 1. ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน หรือผู้ที่ร่างกายกำลังฟื้นตัวจากอาการไข้ ไม่ควรเลือกรับประทานมะม่วงสุก เพราะอาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น หรืออาจทำให้อาการไข้กำเริบขึ้น 2. ผู้ที่เป็นโรคไต ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานมะม่วง เนื่องจากเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมในปริมาณสูง อาจทำให้เกิดภาวะโพแทสเซียมสูงเกินกว่าปกติได้